สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการธัมมาภิวัฒน์ เป็น podcast ที่จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ หลักธรรมวิสัชนาและปัญญาญาณ ตามหลักปรัชญาของสถาบันทราย จัดรายการโดยอาจารย์วรันดรและ angelazin สำหรับซีซั่นหนึ่งนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องหลักการตรีธรรมรัฐ โดยอิงตามเนื้อหาในหนังสืออรรถอิสระ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสมาธิในทางพุทธศาสนานะครับ จากข้อเขียนฌานภาวะวิสัย เราจะมาลองทำความเข้าใจสมาธิสองระดับ ที่สำคัญกันคือ อุปจารสมาธิกับอัปปนาสมาธิ หรือที่คนมักจะเรียกว่าฌานนะครับ
ค่ะ ประเด็นหลักๆก็คือ 2 ระดับนี้มันต่างกันยังไง แล้วก็ทำไมในข้อเขียนถึงมองว่าสมาธิขั้นต้นๆ อย่างอุปจาระเนี่ยกลับเป็นเหมือนกุญแจสำคัญเลยนะคะสำหรับการพัฒนาปัญญา มากกว่าสมาธิขั้นสูงๆที่เหมือนจะสงบกว่าซะอีก
นั่นสิครับ ฟังดูน่าสนใจมากเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ระดับแรกก่อนเลย อุปจารสมาธิเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอครับ
ค่ะ อุปจารสมาธิก็คือภาวะที่ใจเริ่มสงบนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงกับนิ่งสนิทไปเลย ยังรับรู้สิ่งรอบๆตัวได้อยู่ ทั้งภาพ ทั้งเสียง หรือความคิดที่มันผุดขึ้นมาในใจ แต่ว่าจุดที่สำคัญมากๆเลยคือ ลักษณะที่เรียกว่า รับรู้แต่ไม่รับไว้
อืม
หรือที่บอกว่ารู้สักแต่ว่ารู้นะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนเรานั่งอยู่เฉยๆริมหน้าต่าง เห็นรถวิ่งผ่านไป ได้ยินเสียงมา แต่ใจเราไม่ได้แบบกระโดดตามไปคิดว่า เอ๊ะ รถอะไรจะไปไหนนะ อะไรแบบนั้น
ครับครับ
แค่รับรู้ว่าอ้อมีเสียงนะ มีภาพนะ แล้วก็ปล่อยผ่านไป คือไม่เข้าไปปรุงแต่ง ไม่ตัดสิน ไม่ยึดถืออะไรเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือรู้ตามที่มันเป็นจริง ๆ เลย ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยความคิด หรือว่าแบบอารมณ์ชอบไม่ชอบอะไรพวกนี้ แบบนี้นี่เองสินะครับที่เขาบอกว่ามันเหมาะกับการเจริญปัญญา หรือวิปัสสนา
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย
เพราะมันทำให้เห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงของมัน
ใช่ค่ะ เพราะว่าการคิดตามปกติของเราเนี่ย มันมักจะเต็มไปด้วยการปรุงแต่ง ตัดสิน ชอบ ไม่ชอบ ใช่ไหมคะ แต่สภาวะของอุปจาระเนี่ย มันเปิดทางให้เราเห็นธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ได้โดยตรงเลย ในเอกสารเขายังบอกด้วยนะคะว่า แม้แต่คนที่ได้ฌานสูงๆแล้วเนี่ย พอจะพิจารณาธรรมเพื่อปัญญาจริง ๆ ก็ยังต้องถอยจิตกลับมาที่ระดับอุปจาระนี้ก่อนเลยค่ะ
โห น่าสนใจครับ แล้วถ้าเกิดเราฝึกต่อไป จนใจมันสงบมากกว่านี้ล่ะครับ จะเป็นยังไงต่อครับ
ถ้าใจสงบมั่นคงมากขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะก้าวข้ามไปสู่สิ่งที่เรียกว่าอัปปนาสมาธิ หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อฌานนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสภาวะที่จิตดิ่งลึก แน่วแน่มากๆ อยู่กับอารมณ์กรรมฐานแค่อย่างเดียวเลย ซึ่งการจะเข้าถึงจุดนี้ได้เนี่ย แปลว่าต้องก้าวข้ามอุปสรรคสำคัญ ที่คอยกวนใจเราตลอดเวลา ที่เรียกว่านิวรณ์5ไปให้ได้ก่อนค่ะ
นิวรณ์ห้าอ๋อ พวกความฟุ้งซ่าน ความง่วง ความลังเลอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับ ที่เรามักจะเจอตอนพยายามทำสมาธิ
ใช่เลยค่ะ หลักๆก็จะมีอยู่ 5 ตัว คือกามฉันทะ ความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆ พยาปาทะ คือความไม่พอใจขุ่นเคืองใจหรือความโกรธ ถีนมิทะ อันนี้คือความหดหู่ ท้อแท้ ง่วงซึม อุทธัจจะกุกุจจะ คือความฟุ้งซ่าน รำคาญใจ กระสับกระส่าย แล้วก็สุดท้าย วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัยต่างๆ นานาค่ะ พอจิตเรามีกำลังมากขึ้นจนสามารถเข้าสู่ฌานได้เนี่ย มันจะเกิดพลังทางจิตแบบหนึ่งขึ้นมา เขาเรียกว่าองค์ฌานค่ะ ทำหน้าที่เหมือนเป็นยาแก้พิษ หรือเป็นตัวที่มากดนิวรณ์เหล่านี้เอาไว้ชั่วคราว
อ๋อ หมายความว่าองค์ฌานเป็นเหมือนเครื่องมือที่ช่วยให้ใจสงบอยู่ได้เหรอครับ มันทำงานยังไง พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ลองดูง่ายๆนะคะ อย่างเช่น องค์ฌานตัวหนึ่งชื่อปิติ ปิติคือความรู้สึกอิ่มเอมใจซาบซ่าน สดชื่นขึ้นมานะคะ พอมันเกิดขึ้น มันก็จะเข้ามาแทนที่ความรู้สึกขุ่นเคือง ไม่พอใจหรือพยาปาทะได้
อืม ครับ
หรืออย่างเอกัคคตาคือภาวะที่จิตมันแน่วแน่ เป็นหนึ่งเดียวกับอารมณ์กรรมฐานแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่สนใจสิ่งเร้าภายนอกอื่นๆ คือลดพลังของพวกกามฉันทะ ความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสอะไรพวกนั้นลงไปได้ เพราะว่าความสุขจากสมาธิในฌานเนี่ย มันละเอียดอ่อนมันประณีตกว่าความสุขทางโลกนะคะ
อ๋อ พอจะเห็นภาพแล้วครับ และที่เขาแบ่งฌานเป็นระดับต่างๆ ตั้งแต่1ถึง4นี่ คือมันต่างกันที่ความลึกเหรอครับ
ใช่ค่ะ ความแตกต่างหลักๆ เลยก็อยู่ที่องค์ประกอบทางจิตหรือองค์ฌานเหล่านี้นี่แหละค่ะ คือมันจะค่อยๆ ลดความหยาบลงไปเรื่อยๆ ตามลำดับฌานที่สูงขึ้น อย่างฌานที่1เนี่ยจะมีองค์ประกอบครบทั้ง 5 ตัวเลย คือมีทั้งวิตกคือการนึกถึงอารมณ์กรรมฐาน วิจารคือการประคองจิตให้อยู่กับอารมณ์นั้น ปิติ ความอิ่มใจ สุข ความสุขสบายใจ แล้วก็เอกัคคตาคือความแน่วแน่
ครับผม
พอเข้าสู่ฌานที่2เนี่ย วิตกกับวิจารคือการนึกและการประคองมันจะหายไป เหลือแค่ปิติ สุข แล้วก็เอกัคคตา จิตจะนิ่งขึ้น สงบขึ้น พอถึงฌานที่3ปิติคือความอิ่มใจแบบซาบซ่านทางกายก็จะหายไปอีก เหลือแต่สุขที่เป็นความสุขทางใจล้วนๆ ที่ละเอียดกว่ากับเอกัคคตา บางทีในระดับนี้อาจจะมีประสบการณ์เห็นภาพนิมิต หรือที่เรียกว่าทิพยจักษุได้ด้วยนะคะ
โห
ค่ะ แล้วสุดท้ายพอถึงฌานสี่เนี่ย แม้แต่สุขก็จะหายไปด้วย เหลือเพียงแค่เอกัคคตา คือจิตที่แน่วแน่ตั้งมั่นมากๆ แล้วก็มีอุเบกขา คือความวางเฉยเป็นกลาง ไม่รับรู้ความรู้สึกทางกายหรือสุขทุกข์ใด ๆ แล้วเป็นความสงบนิ่งแบบสุดๆ เลยค่ะ
ฟังดูเป็นความสงบที่ น่าทึ่งมากเลยนะครับ สรุปแล้วก็คือเรามีสมาธิ2แบบหลักๆ คืออุปจาระ ที่เหมือนกับเป็นการเปิดตาให้เห็นตามความเป็นจริง เหมาะกับการใช้ปัญญาพิจารณา กับอีกแบบคืออัปปนา หรือฌานที่เหมือนการดำดิ่งลงไปในความสงบล้วนๆเลย ผ่านการใช้เครื่องมือคือกำลังขององค์ฌานไปจัดการกับอุปสรรค คือพวกนิวรณ์ต่างๆ
ใช่ค่ะ แต่ว่าในข้อเขียนที่เราอ่านมาเนี่ยเขาก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เขาเปรียบเทียบว่าฌานเนี่ยถึงแม้จะให้ความสงบได้สูงมากๆก็ตาม แต่ก็เหมือนเป็นดาบสองคม
ดาบสองคม
ค่ะ เพราะมันเป็นแค่การกดกิเลสหรือนิวรณ์เอาไว้ชั่วคราวด้วยพลังของสมาธิเท่านั้นเอง ไม่ใช่การถอนรากถอนโคนกิเลสออกด้วยปัญญาจริงๆ แล้วก็ยังถือว่าเป็นเรื่องของใจ ซึ่งยังอาจจะมีการปรุงแต่งที่ละเอียดมากๆแฝงอยู่ได้ ไม่ใช่สภาวะรู้ที่บริสุทธิ์แท้ๆของจิตเดิมหรือพุทธะนะคะ
ครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นคำถามชวนให้เราคิดต่อกันได้ว่า เอ๊ะแล้วการฝึกเพื่อความสงบอย่างเดียว กับการฝึกเพื่อปัญญาเห็นแจ้งตามจริงเนี่ย สุดท้ายแล้วมันสัมพันธ์กันยังไง หรือมันแตกต่างกันยังไง ในการที่จะนำพาเราไปสู่เป้าหมายทางจิตวิญญาณที่แท้จริงได้ หรือว่ามันอาจจะต้องอาศัยซึ่งกันและกันในการเดินทางนั้น อันนี้น่าคิดต่อมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามการเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จบไปแล้วสำหรับ EP นี้ของเรา หวังว่าทุกคนคงพอจะได้มุมมองทัศนะใหม่ๆกันบ้าง ถ้ารู้สึกชอบหรือใช่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และพบกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะ